สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เทคนิคการปรับใบหน้าให้เนียนนะครับ เรามาดูว่าวิธีการปรับใบหน้าให้เนียน โดยการคลิกแค่ปุ่มเดียวนะครับ จะทำยังไง มีวิธีการยังไงบ้าง เพื่อประหยัดเวลาในการสร้างงานนะครับ ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวขอนะฮะผมใช้รูปนี้แล้วกันนะครับอืมอืม ลองซูมขึ้นมาดูก่อนนะครับปุ๊บขึ้นมานะครับนี่ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ มีใบหน้านะครับค่อนข้างที่จะ เราถ่ายแสงขึ้นมาแล้ว แต่ยังไม่พอใจในรูปแบบของการที่จะต้องทำการปรับนะครับแต่มีวิธีการปรับยังไงบ้างนะครับ เรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับทุกๆครั้งเวลาที่ผมสร้างงานนะครับ ผมจะทำการ Copy Layer นะครับที่เป็นไฟล์ต้นฉบับเก็บเอาไว้ และจากนั้นก็ปิดตา Layer เอาไว้ จากนั้นนะครับมาเลือก Layer ที่ต้องการใช้ก็คือคลิกนะครับไปที่ Layer ทุกๆ ครั้งนะครับ จากนั้นนะครับมาที่ปุ่ม Filter นะฮะแล้วก็มาเลือกของ Neural นะครับ คลิกมาหนึ่งครั้งนะครับ จะปรากฏนะครับจะมีปลั๊กอินนะครับที่เกี่ยวกับรูปแบบของใบหน้านะครับอ่าแล้วก็มาเลือกในโหมดแรกนะครับที่เป็น Skin นะครับในโหมดของ Smooth นะครับแล้วก็ทำให้มันเบลอนะครับปรับขยับนิดหน่อยนะฮะจากนั้นก็ปล่อยให้โปรแกรมนะครับในการ render หรือการคำนวณนะครับคือระบบของ เอ ไอ ตัวนี้เก่งมากนะ <laughs> ที่ใช้เราไม่ต้องใช้อะไรมากเสร็จแล้วครับแล้วก็จากนั้นให้คลิกปุ่มที่เป็นโอเคขึ้นมานะครับปุ๊บขึ้นมา จะปรากฏได้เลยนะครับว่าส่วนต่างที่เกิดขึ้นมาก็คือเป็นการเกลี่ยใบหน้านะครับ นี่คือส่วนเนี่ยก็เห็นภาพก่อนและหลังนะครับอ่ะเราซูมดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะได้มองเห็นภาพชัดๆนะครับว่าเฮ้ยก่อนแต่งนะครับและหลังแต่งภาพตัวนี้จะถูกเกลี่ยขึ้นมานะครับ เราก็สามารถที่จะใช้เทคนิคนี้นะครับนำไปใช้นะครับเพื่อให้ความสวยงามนะครับอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ เราก็สามารถที่จะนำมา merge รวมกันนะครับอย่างเช่นไฟล์ตรงนี้มันมีอยู่สองไฟล์อยากจะดึงเข้าไปใช้งานนะครับเฮ้ยตัวนี้มันแยกออกไปนะครับ กด Ctrl Z กลับคืนนะครับอ่าอยากจะใช้วิธีการก็คือรวมไฟล์เป็นไฟล์เดียว โดยใช้วิธีการคลิกที่ merge นะครับไฟล์ปุ๊บนะครับก็จะเป็น layer ชิ้นเดียวกัน ก็สามารถนำไฟล์นี้ไปใช้งานต่อไปได้นะครับผมฝากไว้สำหรับการทำให้หน้าเนียน โดยการคลิกแค่หนึ่งปุ่มนะครับ